ดร.กอบศักดิ์ชี้ชัดภาษีทรัมป์รอบนี้เผาจริง ดร.กอบศักดิ์ภูตระกูล วิเคราะห์ว่าการเก็บภาษีของทรัมป์รอบนี้เป็นเรื่องจริงจัง เนื่องจากปัจจัยหลายประการที่สนับสนุน ตลาดทุนสหรัฐไม่ได้แสดงอาการตื่นตระหนกมากนักเหมือนช่วงก่อนหน้าทำให้ทรัมป์มีอิสระในการดำเนินนโยบายภาษี ผู้ประกอบการสหรัฐมีเวลาปรับตัวและหาแหล่งวัตถุดิบใหม่ๆ เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีที่สูงขึ้นจากจีน กฎหมาย One Big Beautiful Bill OBBB ที่ผ่านสภาช่วยลดผลกระทบต่อประชาชนสหรัฐทำให้แรงกดดันต่อทรัมป์ลดลง รัฐมนตรีคลังสหรัฐเปิดเผยว่ามีการเก็บภาษีนำเข้าแล้วกว่า 100,000 ล้านดอลลาร์ทำให้ทรัมป์ไม่น่าจะถอยเรื่องนี้ ดร.กอบศักดิ์สรุปว่า 1 สิงหาคมจะเป็นจุดเริ่มต้นของอัตราภาษีใหม่ และโครงสร้างการค้าโลกใหม่จะถูกกำหนดขึ้น